อยู่ อ้าวว่าไงว่าไง ลากไปลากไปเอาลากเอง อย่างนี้ก็ อย่างนี้ก็ อย่างนี้
มือมาแล้ว มือมาแล้ว มือมาแล้ว
เปิดได้
หวานเจี๊ยบ
อยู่ โอ้โห อยู่ ลากไปกิน ไปกิน โอ้ป่าจีถูกโอ้โห โอ้โห สวย แก้แล้วแก้อย่างนี้ เพียง นี้ เพียง ไป แก้แล้วเอา ว่าไงว่าไง ไงว่าไง โอ้ยิงใส่เว้ย ป่า ดี โซ่ครับผม เปิดได้ ครึ่งรอบก็มา นี่ โอ้ครับผม สวยพอดีคำ เอายากแล้วยากแล้วยากแล้ว เบา โอ้ เรียบร้อยอย่างนี้เนี่ย ไม่ให้เกี่ยว โอ้ ปักเข้าให้เอาเปิดอยู่ลากไปกิน ลง เนี่ยแตกแตกแตก โอ้ย เอา เรียบร้อยเว้ยไปเวิร์ดดีครับผม